ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็เช้านี้นะคะเหมือนเดิมเลย เดี๋ยวพาทุกคนนะคะไปเก็บผักอีกแล้วค่ะ ก็ผักที่เราเก็บนะคะ ก็เป็นแตงกวา กระเจี๊ยบนะคะ แล้วก็ดอกแคบวบเหลี่ยมนะคะ เหมือนเดิมค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ ตอนนี้ก็ยืนอยู่หลังบ้านเนาะ เช้ามากนะคะวันนี้ เนี่ยค่ะ ดูท้องฟ้านะคะ เพิ่งจะสว่าง นี่ค่ะ ก็ตอนนี้ก็น่าจะเป็นเวลาประมาณ 6:30เนาะ ก็เดี๋ยวนกมีเวลานะคะ เก็บผักก่อนนิดนึงนะคะ พอ7 โมงเดี๋ยวนกต้องไปอาบน้ำแล้วก็ไปทำงานเนาะ นี่ค่ะ ก็ยืนอยู่หลังบ้านนะคะ เดี๋ยวเรามาเก็บกระเจี๊ยบกันก่อนค่ะทุกคนนี่ กระเจี๊ยบนะคะ ที่นกปลูกทิ้งไว้หลังบ้านทุกคนดิ ฝักใหญ่โตแล้วอ่ะเนอะทุกคนดู เห็นไหมเนี่ยค่ะ กระเจี๊ยบ ปลูกไว้หลังบ้านก็เก็บได้ทุกวันจริงๆค่ะทุกคนนี่ค่ะ ฝักเห็นไหมไม่แก่นะคะกำลังอ่อนเลยค่ะทุกคน ค่ะเดี๋ยวเรามาเก็บกระเจี๊ยบกันไปก่อนเนาะทุกคนนี่ อ่อนมาก คน นี่ค่ะ กระเจี๊ยบนะคะ ชึบนี่ค่ะ ได้3ฝักแล้ว นี่นะคะ เดี๋ยวไปดูต้นนี้ นี่ค่ะต้นนี้ก็ได้1ฝักนะคะ เก็บไปเลย นี่ค่ะ กระเจี๊ยบนะคะ สดๆจากสวนนี่ทุกคน <laughs> ชึบ ไอ้นี่ค่ะ กระเจี๊ยบต้มกินกับน้ำพริกอร่อยมากค่ะทุกคน ค่ะแล้วเดี๋ยวเราไปดูแตงกวากันเนาะ นี่ค่ะสวนแตงกวา โอ้ยทุกคน เห็นไหมแตงกวา ทุกคนดูลูกก่อน นี่ ลูกแตงกวานะคะเรียงรายมาเนี่ยค่ะทุกคนขึ้นไปด้านบนนี่ฝั่งนี้ นี่ค่ะ นี่ค่ะแตงกวา ทุกคนดูด้านล่างนี่ นี่ค่ะเรียงรายมาเยอะมาก นี่ดูลูกกำลังจับ นี่ค่ะทุกคน นี่นะคะ นี่ลูกใหญ่มาก เนี่ยค่ะ เยอะมากแตงกวาทุกคนเดี๋ยวเรามาเก็บกันแล้วเดี๋ยวเรามาดูเนาะว่าเราจะได้กี่ลูก เก็บไปให้หมดเลยค่ะ1ลูกนี่ก็เก็บ ได้ทุกวันจริงๆค่ะแตงกวา นี่ค่ะ2ลูก วางไว้ก่อน นี่ค่ะทุกคน ด้านล่าง อีก2ลูกนะคะนี่ โอ้ยดูดิ ลูกสวยมากทุกคนแตงกวา อวบใหญ่มาก ชึบวางไว้ก่อน ชึบ นี่ด้านล่างเก็บไปเลยค่ะ ลูกกำลังกินกันน้ำพริกเลยค่ะทุกคนเนี่ย นี่ค่ะ ชึบ อีกสองลูก ดูสิ แตงกวาลูกใหญ่ๆ นี่ทุกคนลูกใหญ่ ลูกใหญ่มากทุกคนดู ดูนะคะเต็ม <laughs> ไม้เต็มมือมาก นี่ เห็นไหม ดูความใหญ่ของเขานะทุกคน นี่ทุกคนดู ดูลูกแตงกวา โอ้ย ปลูกง่ายมากนะคะแตงร้านแตงกวาพันธุ์นี้นะคะปลูกง่ายไม่ต้องดูแลเลยค่ะทุกคนแล้วแตงกวาเนี่ยนกทำคลิปปลูกไว้ น่าจะ 2-3 คลิปนะคะทั้งมีวิธีปลูกในกระถางแล้วก็ปลูกใน ในแปลงปูนนะคะทำคลิป ไว้แล้วนะคะเพื่อนๆลองไปหาดูนะคะคลิปเก่าๆนี่ค่ะ แตงกวา ดูสิ ทุกคนนู่น ด้านล่างนะคะมีอีกหนึ่งลูกนะคะแต่ยังไม่เก็บนะ เอาแต่ลูกที่เขาใหญ่ๆ เนาะ เอาแต่ลูกใหญ่ๆมีอีกไหม บางทีอ่ะเขาแอบซ่อนอยู่นะคะเรามองไม่เห็นทุกคนดูลูก นี่ค่ะ เห็นไหม เรียง นี่ค่ะอุ้ยทุกคนนี่ไงเห็นไหม ว่าซ่อนอยู่จริงๆค่ะ นี่นะคะ อีกลูกหนึ่ง นี่ แตงกวาลูกใหญ่ๆอู้ด้านในอีกสองลูกค่ะทุกคน อู้นั่นในด้านล่าง <laughs> บอกแล้วไงว่าซ่อนอยู่ทุกคนเนี่ยเราจะเข้าไปเก็บก่อน เนี่ย โอ้ยหล่นไปแล้ว นี่ทุกคน ชึบโอ้ยสองลูก ซ่อนอยู่ด้านล่างนี่ เดี๋ยวเอาไปเก็บก่อน นี่ค่ะ สองลูก นี่ค่ะทุกคน ด้านหลังนะคะเราอ้อมมาด้านหลังนี่ คนเห็นลูกไหมแตงกวา เยอะมากนี่ถ้าเก็บจริงๆอ่ะคือ ได้เป็นกิโลเลยนะนกเห็น สองลูกด้านล่างอยู่ทางไหนเมื่อกี้แวบๆเดี๋ยวก่อนนะ เมื่อกี้เห็นอยู่ฝั่งนู้นแต่มาฝั่งนี้มองไม่เจออ๋อทุกคนเห็นแล้วเห็นแล้วนี่ค่ะสองลูกนี่นะคะ นี่เห็นไหมเนี่ยสองลูกแอบอยู่ นี่ ยังไม่เก็บดีกว่า เพราะว่า เอาไปเยอะแล้วอะค่ะทุกคน เดี๋ยวเก็บไปก็กินไม่หมดเนาะ เนี่ยค่ะ แตงกวา โหทุกคนดูกิ่งนั้นดิ ให้เพื่อนๆดูซูม เห็นไหม เห็นลูกไหม 1 2 3ด้านบนนะคะ ดูลูกด้านบนนะคะ เยอะมาก กินจนเบื่อแล้วเนี่ย แตงกวานะคะทุกคน <laughs> ผัดไข่ตำแตง แตงกวายัดไส้นะคะ น่าจะเป็นแตงกวาอยู่แล้วทุกคน โอเคค่ะทุกคนนี่ค่ะ เราก็ได้แตงกวาแล้ว เดี๋ยวเราไปดู ดอกแครกันค่ะ นี่ทุกคน แตงกวา ทุกคนป่ะไปดูดอกแครกันอีกนิดหน่อยนะคะ นี่ค่ะ เราได้แตงกวาแล้วค่ะ ถาดใหญ่ๆเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เราก็มาดูดอกแครกันค่ะ ที่นกปลูกในรองเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวนกก็จะเก็บแต่ดอกที่เขาบานๆไปอ่ะทุกคน เพราะว่าในตู้ก็ยังมีอยู่นะคะ ที่เก็บไป ที่เก็บสะสมไปนะ เดี๋ยวจะเอาไปต้มเลยนะคะ ทุกคนเนี่ย เอาแต่ดอกบานๆก่อน แล้วเดี๋ยวเย็นๆเราค่อยมาเก็บอีกรอบหนึ่งทุกคน คนดูดอก เห็นไหม เนี่ยค่ะ ดอกเยอะแยะเลย นี่ทุกคน ดูฝั่งนี้ ดูความดกของดอกแคนะคะ ดอกแคเตี้ยค่ะทุกคน นั่งเก็บนะเนี่ยทุกคนเนี่ย นี่เป็นรองปูนนะที่นกปลูก ต้องนั่งเก็บนะ ไม่งั้นมองไม่เห็น ไปเยอะมากทุกคนดูดอก นี่เลือกแต่ดอกใหญ่ๆนะทุกคน ดอกเล็กๆตุ่มๆนกก็ยังไม่เอานะ นี่ ดอกแค ชึบ นี่ค่ะ ดูอันนี้หน่อย นี่ นี่ค่ะ เก็บไปให้หมดเลย ชึบ ชึบ นี่ทุกคน กับข้าวในบ้านเราค่ะ ฟรีทุกอย่างเลยทุกคนดูดิ แตงกวาดอกแคกระเจี๊ยบนะคะ มีบวบเหลี่ยมด้วยค่ะทุกคนไปดูบวบเหลี่ยม นี่นะคะแล้วยังมีมะเขือเทศ มะเขือเปราะ มะเขือยาวนะคะ ที่กำลังปลูก ทุกคนดูบวบเหลี่ยม วางก่อน หนัก นี่ค่ะดูลูกนะคะ บวบเหลี่ยมห้อยอยู่ด้านบน เห็นไหมคะ นี่ค่ะ นี่กำลังติดลูกนะคะ บวบเหลี่ยม นี่ค่ะ ก็เก็บไปหลายชุดแล้วนะคะ บวบเหลี่ยมเก็บไปเยอะมากแล้วนะคะ นี่นะคะ ก็ปลูกไว้ข้างบ้านแบบนี้ นี่ โอเคค่ะทุกคน ค่ะเนี่ยค่ะเช้านี้นะคะนกก็ได้แตงกวาดอกแครแล้วก็กระเจี๊ยบนะคะ ผักฟรีข้างบ้านนะคะปลูกไว้ทานเองนะคะ ในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ ช่วยเราประหยัดได้เยอะเลยค่ะทุกคนนี่ค่ะ โอเคค่ะยังไงก็ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ